สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านการ์ด R ZIM Card Capital นะครับ และวันนี้เรามาเล่นการ์ดออนไลน์กัน กับน้องกรอบพงษ์นะครับ หรือว่าน้องปื้มนั่นเองเซียน Aqua Force นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอน้องเขาเลยนะครับ
โอเคครับ
โอเค มาเริ่มกันเลยครับ
อ่าให้ตัดกี่ใบครับพี่ท็อป
ตัด สองใบครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่หาตัวเริ่มพี่แป๊บหนึ่ง ตัวเริ่มหายซะงั้น
ผมเปลี่ยนสามใบครับ
ครับ เดี๋ยวพี่สับแป๊บหนึ่ง
สวยแล้วกู
เมื่อกี้รู้สึกว่าฮิวมันติดกันสี่ใบเลย
ผมรอตก
โอเค ให้ตัดกี่ใบครับ
อ่าให้ตัดสามครับผมให้ตัดกี่ใบครับ
ตัดสามงั้นพี่ตัดสองครับ
ครับ โอเคไปบาท
นะ ชุดห้าใบของพี่
เฮ้ย
โอเคไม่เปลี่ยนครับ
โอเคครับพี่ท็อปพอลูกเต๋าหรือเอาไง
อ่าให้เลือกเลย อยากเริ่มก่อนเริ่มหลัง
งั้นผมเริ่มก่อนแล้วกัน รอครับ รอครับจบ turn
โอเคครับ ตาพี่นะครับ รอครับ
ครับ
ไรเป็นเกรดหนึ่งฮะ เอา
ครับ
เอา พี จี ไรแล้วก็โจมตีครับ
ไม่ป้องกันครับ
ไรเช็คครับ เป็นเกรดสองนะครับ มังกรนินจา เกนไข่ เอาเอาขึ้นมือสิ โอเค จบ turn ครับ
Damage check ครับไม่มี trigger ครับ โอเคตาผม
ครับ
รอครับ ร้อยครับเกียร์สองครับอ่าโจมตีใส่ Vanguard ครับสิบหนึ่งหมื่นสี่พันครับ
โจมตีใส่ Vanguard หนึ่งหมื่นสี่พัน เอ่อ ปล่อยครับ
อ่า drive check ครับไม่มี trigger ครับ
damage check ครับ ไม่มี trigger ครับ เป็นเกรดหนึ่งนะครับ
จบ turn ครับ ครับจบ turn
โอเค เข้า turn พี่นะครับ รอนะครับ
ไม่ได้ไลฟ์อาทิตย์
ride เป็นเกรดสองนะฮะ
ครับ
เออเอาไงต่อดี งั้นก็ boost โจมตีครับ ไปที่ Vanguard
อ่าไม่ป้องกันครับ
ได้เช็คครับ
ไม่ป้องกันครับ
ได้เกรดสองครับ
ครับ
โอเค จบ turn ครับ
damage check ครับไม่มีครับได้เกรดสองครับ stand draw ครับ
ครับผม
ไอคอครับ ตัวทิ้ง stride skill มาลงมาโชว์การ์ดเกรดสามครับ หาการ์ดที่มีคำว่าทาวัตขึ้นมือครับ
นะทาวัตขึ้นมือเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นทิ้งมือ จากนั้นทิ้งมือหนึ่งครับ ผมทิ้งไปนี้นะ
ครับได้ครับโอเค
โอเค จากนั้นอ่า call คีครับ battle นะพี่ครับ
โอเคมาเลย
อันนี้ boost โจมตีครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
ข้างใช่ไหมหรือว่า
ครับค่าค่าครับ
เอ่อทิ้งดอครับ
โอเคครับ Vanguard โจมตีครับสิบสี่ครับ
เอ่อ สิบสี่ปล่อยครับ
อ่าได้เช็คครับ ไม่มี trigger ครับ
damage check ครับ critical trigger ครับ
ครับ อ่าจบแล้วครับ
โอเคตาพี่ครับ รอ อ่าตอนนี้เกรดอะไรแล้วเนี่ย
ตอนนี้เกียร์สองครับ
ฝั่งนู้น เอาพี่เริ่มหลังไม่ใช่เหรอทำไมพี่ได้เกรดสามก่อน
ผมไม่ผมไม่ได้ call ไง ผมไม่ได้ ride ไง ผม call ตัวนี้ แล้วก็โชว์เกรดสามผ่านทวัต
อ๋อ โอเคถ้างั้น
เฮ้ยกระถางนี่มันขึ้นไง
ลงเป็นเกรดสองครับ ลงมังกรนินจานะครับไว้ที่ช่องซ้ายแล้วก็ลงไอหมีช่องขวา หมีลงมาครับใบหนึ่งใบนะครับ
ครับ
อ่าข้างซ้ายตีกันครับเก้าพัน
อ่า ป้องกันห้าพันครับ
โอเคครับ ขวาโจมตีเก้าพันครับ
เอ่อ ปล่อยครับ อ่า damage check ครับ ไม่มี trigger ครับ
โอเค Vanguard boost โจมตีครับ
ครับ ปล่อยครับ
damage check ครับ ไม่มี trigger ครับ
ครับ damage check ครับ ไม่มีครับ
โอเคจบ turn ครับ
stand ครับ ride ครับ ทาวาสอ่า stride generation
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกรดสอง
อ๋อโอเคลืมลืมลืมผมลืมผมลืมลืม
โอเคโอเค
อ่า call ครับ call ทาวาสแล้วกัน
ครับครับ
battle นะพี่ครับ
ได้ครับ
อันนี้ตีใส่ทามะครับ
อ่าไอหมีใช่ไหม
ครับ กันเลยนะ
อ่าใช้ดอกันครับ
Vanguard โจมตีครับสิบสองหนึ่งครับ ได้จั่วหนึ่งใบ clear soul
เอ่อโจมตีไปที่ Vanguard พี่ใช่ไหม
ครับ
เอ่อแล้วก็ข้างหลังมันมีอะไรหรือเปล่า
ข้างหลังนี่ boost ครับ ยี่สิบเอ็ดครับ
งั้นก็ปล่อยครับ
อ่า twin drive ครับ เช็คครับ heal ครับ heal ได้
โอเค
เอาค่านี้ครับ second check ครับ ไม่มีครับ อะไร
damage check ครับ ได้ draw ครับ พาแวนครับ
อ่า ทาวาค่านี้ตีเกณฑ์ใครครับ สิบหกครับ ขอหนึ่งหมื่นครับ
ขอหนึ่งหมื่น
อยู่สกิล
เอ่อ ไม่มีครับ งั้นก็ปล่อยเลย
อ่าผ่านเถอะครับ
ตามพี่ครับ Stand and draw ครับ
ครับ
ride ครับ แล้วก็ stride เลยครับ ทิ้งชิรานุย
ครับ
อ่า stride เป็นมากุเทนบุฮะ
ครับ
skill ฐานเมื่อ stride ครับ stand ไอตัวเกรดสองครับ โจมตี van
เอ่อไม่มีครับ มีแต่ อันนี้เป็นเกรดหนึ่ง อันนี้เป็นเกรดสามครับ อันนี้เกรดศูนย์
อ๋อ งั้นเอา stand เกรดสามก็ได้ครับ
ครับ
โจมตี van ครับ
อืม
บวกเท่าไหร่นะบวกบวกสี่พันโอเค
ไม่ป้องกัน อ่า ไม่ป้องกันครับ damage check ครับ
ครับ
ไม่มีครับ trigger
โอเค
ไม่ไม่ไม่ใช่แบบแปลกไปนู่น
พี่ลงเป็นนินจา เป็นไอ้หนูครับ
ครับ
ไว้ที่ช่องล่าง
มีสาม มีประมาณเจ็ดมี skill แปด
แล้วก็ลงไอ้อะไรวะ เกรดสามอะใบเนี้ย ไว้ที่ช่องซ้ายครับ
ครับ
ไอ้หนูเมื่อลงมาปุ๊บ
บาย top deck สองใบครับ
ไม่เกินสองใบก็คือ
ต่ำกว่าก็ได้ ต่ำกว่าสองก็ได้หรือจะไม่บายก็ได้ครับ
อ๋อ หรือจะไม่บายก็ได้ใช่ไหม
ครับ
บายใบเดียวดีกว่า
ครับ
โอเค
กลับ
ครับ หลังจากนั้นครับก็ counter blast หนึ่งครับ มากุเทนบูครับ เพิ่มพลังให้บงการไอตัวเกรดสามครับ
ครับ
หงายตัวเอง โอเค
สอง หมื่นเก้า ไอหมื่นเดียว
อ่า
โอเค ตีใช่ไหมพี่ครับ
ใช่ครับตี แล้วเมื่อบง
เอ่อปล่อยครับ
เมื่อบงการสำเร็จปุ๊บ พี่ counter blast หนึ่งใช้ skill ของไอ้หมี
ขึ้นมือบวกหนึ่ง
เออ ให้ให้มันเพิ่มเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นครับ
เพิ่มหนึ่งหมื่นแล้วก็เอาเอาบายขึ้นมือ
เจ็ดสาม
แล้วก็ไอ้หนูหนูเหมือนกันก็คือเอาบายยัด
ปล่อยครับ
soul ใช่ไหม แล้วตัวเองบวกห้าพัน
ครับจะบวกห้าพัน
โอ้เมื่อกี้ปล่อยใช่ป่ะ
ครับปล่อยครับมีห้า dam แล้ว
อ๋อเป็นได้ trigger หรือเปล่าครับมึง
ไม่มีครับไม่มี trigger ครับ
ไม่มี trigger แล้วก็พี่ เออเมื่อกี้ลืมใช้ไอ้ skill นี้ก่อน
ครับ
rest rear guard หนึ่งตัว ใช่ไหมไอ้ตัวนี้ใช้
ครับ
เพื่อให้มันได้หนึ่งหมื่น
ชี้ ให้ให้มันได้หนึ่งหมื่นแล้วก็ไอ้ให้ฝั่งตรงข้ามเลือกว่าจะบวกสี่พันตัวไหนครับ สามสามพันดิ แต่นั้นบวกสามพันตัว
เอ่อคู่แข่งเลือก rear guard อ๋อพี่ต้องใช้ก่อนที่บงการเมื่อกี้สินะ
ใช้ตอนไหนก็ได้ครับอันนี้มันจะบวก
เพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่ได้บงการแล้วไง
เลือกเลย ครับ
งั้นก็เลือกตัว ตัวไหนก็ได้ ตัวแถว
ผมเลือกตัวนี้ครับบวก สามพันครับ
อ่าโอเคครับแล้วตัวพี่มันก็ได้บวกหนึ่งหมื่นใช่ไหม
ครับ
โอเคถ้างั้นเอาไอ้หมีตีก่อนครับหมื่นเก้า
อ่า หนึ่งหมื่นครับประกัน
โอเคแล้วก็ vanguard โจมตีครับสองหมื่นหก
อ่า perfect guard ครับ
โอเคครับ ใบแรกครับ critical trigger โยนไปที่ข้างซ้ายครับ
โดนเลย
แล้วก็สองไม่มี trigger แล้วก็สามไม่มี trigger ครับ ฝั่งนี้นี่ไอ้หมีไอ้หนูมันบวกห้าพันใช่ไหมก็เป็นหมื่นสอง
ครับ
หมื่นสองบวก เอ่อสามหมื่นสองสามหมื่นสาม สามหมื่นหก สามหมื่นหกโจมตีครับไปที่ vanguard
อืม จีการ์ครับ
โอเคครับ
อืม ไม่พอสักหน่อยสามหมื่นหนึ่งแล้วก็ การอีกหมื่นครับ
โอเคครับ
สวยเลยโอ้โหเหนื่อยเหมือนกันปล่อยไม่มีที่เลย สไตล์นั้นไอสไตล์เอา สไตล์เอาพี่ครับ
คือยังไงนะ
สแตนด์
อ๋อโอเค
ให้เอาจีโซนออกสไตล์อัพเจเนเรชั่น
เดี๋ยวมันคืออะไรเนี่ยสไตล์เอา
เอาจีโซนออกจากช่อง vanguard ครับ G unit
อ๋อเป็นกฎใหม่ใช่ไหม
เออไม่ครับพี่รับมัน G unit มันไม่อยู่ตรงกลางช่อง van จนจบมาถึงจบ turn ครับ
อ๋อคือถ้าสมมุติว่า
พี่พี่ครับ มากูเทนวัวอยู่ที่ช่อง van นะพี่พี่รับ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคลืมลืม
ไงด้วย กูคิดแบบ โอ้เวฟเลย ไอ้ทาวาครับ
ครับ
สไตล์ skill ครับ call มือหนึ่ง ไอ ได้เทคดีซีครับ คอ ไอ skill ทาวาครับ ไอหงายจีโซนหนึ่งใบ ชี้ตัวนี้ตีแถวหลังได้ครับ
โอเค
โอเคครับท่านครับ
ครับ
อืม อันนี้ตีหมีครับ
ตีบี
ครับ กี่หาง
เอ่อป้องกันห้าพันครับ
ครับ
เอาทิ้งไตป้องกัน
อันนี้ อันนี้สิบเอ็ด Vanguard ครับ
สิบเอ็ด Vanguard
ครับ
ถ้าเกิดตีฮิตนี่มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีเทคครับ
โอเคงั้นก็ปล่อยไปครับ
ครับ อย่านะ
ได้ critical trigger ครับ
โอเคครับ
ส่งให้ van
อ่า Vanguard โจมตีครับ เอาคียโซสามหมื่นหนึ่งพันครับ skill ตัวนี้มา Vanguard โจมตีครับ wave สามยโซ คอทาวาจากกรหนึ่งใบครับ คอ
อันนี้มัน
อ่า van van สามหมื่นหนึ่งครับ
van มัน twin drive หรือเปล่ามันอะไรนะ
triple drive ครับ
triple drive
สามหมื่นหนึ่งครับ
สามหมื่นหนึ่ง
ครับ ผมใส่กูยืนขึ้นต่อไป
ถ้างั้นก็ perfect guard ครับ
ครับ triple drive ครับ first check draw ครับ จั่วพาวทาวัตครับ
ครับ
second check third check คีออทาวัตครับ
ครับ
wave สี่ทาวัตโจมตีครับ skill ทาวัตเกรดสี่ generation break สามพี่ท็อปเลือก retire rear guard หนึ่งตัวครับผมเลือก ไอหมีแล้วก็ตัวเกรดศูนย์แล้วก็ไอหนูครับ พี่ท็อปเลือก retire หนึ่งตัวครับ
อ่าหมายถึงเลือก retire สามตัวเลยเหรอ
ครับไม่ไม่ตัวเดียวครับหนึ่งในสามตัวนั้นครับ
อ๋อให้พี่เลือกหนึ่งในสามตัว
ครับ โอเค
ไอ้หนูนี่มันทำอะไร
ผมไม่ให้บวก ไอ้หนูบวกห้าพันเฉยๆครับ
อ๋อ
พี่ท็อปไม่ปล่อยหรอกพอมาสองขีด
ถ้างั้นก็เอาไอ้หนูก็ได้ฮะ
ครับ อันนี้สองหมื่นหนึ่งพันครับสองคิดที่ข้อ
เอ่อจีกาครับ
ครับ
จีกาพี่มีใบเดียว
ครับ
อ่าเป็นใบนี้ครับ พอแล้วมั้งหมื่นห้า
ครับ
โอเค
skill ทาวาครับเมื่อโจมตีครั้งที่สี่ครับ counter blast หนึ่ง stand ครับ
เอามี stand ด้วยเลยเนี่ย
อ่า ครับ อีกทีครับสองหมื่นหนึ่งครับสองคิดที่ข้อ
สองหมื่นหนึ่งสองคิ
ขอ ขอหมื่นห้าครับ
ขอหมื่นห้า
ครับ
เออห้าหมื่นห้านี่ แต่ว่า van พี่มีไอ้นี่นะ ได้ trigger ได้คิไปเมื่อกี้
อ๋อขอขอหมื่นเดียวครับขอหนึ่งหมื่นครับ
ขอหนึ่งหมื่น งั้นก็
ครับ
intercept ครับ
ครับอ่าจบ turn ครับ skill ครับทาวะขึ้นมือครับ
โอเคครับ
จบ turn แล้วพี่ครับ
ตาพี่รอครับ แล้วก็เอ่อ ride phase ครับ
ครับ
มีเกรดสามที่ไม่ติด
พี่เท้าต้น
resist ไหม
มีครับ
ครับ เอาเอามาเลยครับ
อ่ารองเท้าครับ
อ๋อได้ครับ โอ้มีแค่ตัวเดียวเองเหรอ
ครับ
แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งครับ
ไม่ได้ไม่ใส่ไม่ต้องเกรดสามเกรดสองมันสบาย
stride ครับ
มันกินหลอด
มือมีเท่าไหร่ครับเนี่ย
มือมีห้าครับ
มือมีห้า
เอ้ยมือมีหกครับมือมีหก
มือมีหก
โอ้ ถ้าได้นี่มันร้องเลย
ไม่มีไอ้ ไม่น่าทิ้งไอ้ตัวนี้ไปเลย ฟูไล ไม่มีชุบ
โอเคครับ อืมอะไรสิเดี๋ยวโว้ย
งั้นก็มากูเทนบุเหมือนเดิมอะ
เห็นอยู่นะมันกล้องอันนี้มันเป็นกล้องใหญ่ไงเนี่ยถ้าดูในของจริงเป็นอย่างนี้ มาเห็นกลางหมด ตายละ มูจินเนี่ย คุ้มสุดแล้วคุ้มสุดแล้วมูจินเนี่ย
ทำไมมูจินคุ้ม คุ้มเหรอ
อ่าเรียพี่ท็อปจะได้บวกสี่พันอ่ะ ด้วย
อ๋อ ที่พี่เล่นผิดวันนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ว่ามันสามารถบวกเราได้
มูจินสามารถบวกของเราได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นไอตอนนี้พี่ท็อปมี G Zone จะจะหงายประมาณสี่ใบพี่ท็อปก็ชี้ของผมหนึ่งชี้ของตัวอีกสามอ่ะบวกสี่พันอย่างนี้จะได้
อ๋อ โอเค ถ้างั้นก็
ดูสีไหนตัวไหนได้บ้าง
เอาบงการไอ้ตัว
เจอ
ตัวนั้นรอบหนึ่งก่อน stride skill ครับ
ครับ ไอห้าพันครับ
โอเคครับ พี่ ลงไอ้หมีครับ
หมี หมี
counter blast เหลือสอง
หมี
พี่ท็อปพี่ท็อปไม่อยู่พี่ท็อปจะต้องอะไรนะ ไอนี่
อ่าพี่เลสไอมามาโดอีครับ
ครับ
แล้วก็บวกครับ
ผมชี้ทาพาสบวกสามพันครับ
มันบอกว่าเลือก rear นะครับ เนี่ย
สี่เป็นหมื่นเจ็ด
ครับ
ไม่คู่แข่งเลือก rear rear guard
ผมมีใบเดียวเอาทวาครับ
อ๋อโอเค
ตายแล้วกูแต่ละครั้ง
ตีโคตรแรง
ถ้าอย่างนั้นก็
พี่ท็อปได้ใช้ skill หมีอะตอนลงมา
อ๋อยังยังครับ ถ้างั้นก็บายหนึ่งใบ
อ่า ตาย
ถ้างั้นก็ counter blast หนึ่งครับ
ครับ
skill โมจินลอร์ดครับ
เป็นห่วงผมหลุดมือแล้วครับ
แล้วก็หงายตัวเองเนาะ
หมดสี่พัน อ่าโอ้โหเชี่ยของหมื่นห้า
หงายตัวเอง หนึ่งสองสามสี่ หรือเปล่า
ชี้ rear guard พี่ท็อปได้สามตัวครับแล้วก็ชี้ของผมหนึ่งตัว
อ๋อก็สามตัวพอดี
ครับ
แล้วก็ ระหว่างวงการพี่ก็เอาไอ้มาโดอิ ยัดเข้าโซครับ
ครับ พี่ชอบชี้ตัวไหนก็ได้ครับบวกอีกสามพันชี้ของผมก็ได้ชี้ของพี่ท็อปก็ได้ครับ
เอองั้นก็ชี้
เดี๋ยวผมชี้ตัวเองฟังตัวเอง
เนี่ยนะของพี่ฝั่ง
ไอ้มีตีหมื่นเก้าไอ้มันตีสองหมื่นหนึ่ง
ถ้าหมื่นเก้าบวกอีกเท่าไหร่เนี่ยสามพันเหรอ
สามพันครับ
อ๋อถ้าสามพันมันก็จะของหมื่นห้า
ครับ
โอเคงั้นชี้หมีแล้วกัน
ครับ
งั้นบงการก่อนตีก่อนเลยครับ
อ่า ป้องกันครับหมื่นห้า
หมื่นห้า
ตายเอ้ยไม่ตายลืมไม่ตายไม่ตาย
เออไอหมี counter blast ครับ
บวกหมื่นบวกอีกหมื่นอะแล้วก็เอาบายขึ้นมือ
บวกหมื่น เอาใบขึ้นมือ แล้วก็ไอหมีมัน
มีหมดแค่นั้นแล้วพี่ท็อปไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อไอหมีก็หมื่นเก้าบวกสามพันก็เป็นสองหมื่นสอง
สองสองครับ
ถ้าลงอย่างนี้ปุ๊บ
ตายหมื่นละ ทำไมพี่ท็อปไม่ลง
อ่า
สองเจ็ด
ข้างขวา สองหมื่นสองบวกสองหมื่น บวกเจ็ดพัน
สองสองเจ็ดบวกเจ็ดพันนะ
สองหมื่นเก้า
การครับไม่ป้องกันครับ
โอเคครับ
damage check ครับไม่มี trigger ครับ <laughs> ตายไปแล้ว
อ๋อ อ๋อจบแค่นี้แล้วเหรอโอเค
ผมจบแล้วไม่ไหวการไม่ไหวแรงไป
โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ
กูสอนเล่น